ไปยัง
สวัสดีค่ะโบ sorry แหม
เอ้ย
ตัดออกได้ไหมเนี่ย เอาใหม่ไหม
ตัดได้ไม่เป็นไร
สวัสดีค่ะ
อยู่ไหน
วันนี้เรามา
มาเลย
เชียงคานค่ะ
อยู่เชียงคาน ใครขับรถให้
อัญมณีไง
ใครขับรถให้พูดได้ดีก่อน
เตงอ่ะเนี่ย
เต็งไหน
อุ้ยดูอันนั้นสวยๆเห็นไหมพระอาทิตย์อ่ะ
งอน งอนไม่ถ่ายคนขับงอน
เราไม่อายคนเลยเดี๋ยวคนเยอะอ่ะ
เดี๋ยวคนก็เยอะแล้ว
อันนี้กล้องหน้าเอ้ย
ใครขับรถให้ใครขับรถให้ใครขับรถให้
อายคนวะ
ให้รางวัลคนขับรถด้วย
ทำไมจะดีเหรอคนเยอะ
เดี๋ยว คนจะไม่เป็นไรช่างคนเนี่ยไม่ได้สนใจคนเขาหน่อย
อันคนเยอะว่ะ
sorry แป๊บนึงนะ ติดจราจรคนอ่ะ
แต่ว่าเห็นมันขี่แล้วนะ
ไปยัง
สวัสดีค่ะโบ sorry แหม
เอ้ย
ตัดออกได้ไหมเนี่ย เอาใหม่ไหม
ตัดได้ไม่เป็นไร
สวัสดีค่ะ
อยู่ไหน
วันนี้เรามา
มาเลย
เชียงคานค่ะ
อยู่เชียงคาน ใครขับรถให้
อัญมณีไง
ใครขับรถให้พูดได้ดีก่อน
เตงอ่ะเนี่ย
เต็งไหน
อุ้ยดูอันนั้นสวยๆเห็นไหมพระอาทิตย์อ่ะ
งอน งอนไม่ถ่ายคนขับงอน
เราไม่อายคนเลยเดี๋ยวคนเยอะอ่ะ
เดี๋ยวคนก็เยอะแล้ว
อันนี้กล้องหน้าเอ้ย
ใครขับรถให้ใครขับรถให้ใครขับรถให้
อายคนวะ
ให้รางวัลคนขับรถด้วย
ทำไมจะดีเหรอคนเยอะ
เดี๋ยว คนจะไม่เป็นไรช่างคนเนี่ยไม่ได้สนใจคนเขาหน่อย
อันคนเยอะว่ะ
sorry แป๊บนึงนะ ติดจราจรคนอ่ะ
แต่ว่าเห็นมันขี่แล้วนะกล้องหน้าดีมา
เอามา ใครขับรถให้ ใครขับรถให้
โอ้ย
รถอะไรอยู่วะ
มันจะดีเหรอ อ้าวมาได้ไงอ่ะ บอกกันนั่นมันไปทางไหนบูเขาเลยขี่กลับมาอีก
อ๋อ โอ้ ให้รางวัลคนขับรถก่อนเลยนะให้รางวัล
อุ้ยอายคน
ให้รางวัลให้รางวัลคนขับรถให้รางวัลคนขับรถก่อน
อายคน
ไม่อายให้รางวัล
เอาจริงเอาแล้วนะ
ให้รางวัลคนขับรถ โอ้
เห็นไหมอ่ะ
เห็นไหม
เขินนะ
ให้รางวัลคนขับรถ
ดูดิ ให้รางวัลคนซ้อนหน่อย
หัน
เดี๋ยวนะ อันนี้
เอาใหม่ถ่าย
บรรยากาศเชียงคาน นี่เห็นไหมเนี่ย สวยงาม
สวยงามแล้วกูอยู่ไหนคะ
เฮ้ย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  สวยไหมสวยไหม
ถ่ายเขาก่อน
ไอ้ นี่สวย
โอ้ ยทำไมอ่ะ
คนซ้อนสวยสวย
จอดไหม
เฮ้ยดูนี่อะไรเนี่ย
เดี๋ยวข้องใจไหมเดี๋ยว
รักเขาจัง อะไร
ครั้งหนึ่งในชีวิต
โอ้ยจะมาได้อีกอยู่หรอก
ครั้งแรกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
ทำไมมันหน้าเป็นสีอย่างเงี้ย ทำไมมันสีทำให้มันเป็นสีสวยๆน่ะ
โอ้ยฉันจะตกอ่ะ
อ้วนจังเลย
ชีวิตดีดี
ดีพอ
เห็นแต่หน้าตัวเอง
โทษนะคะโทษนะคะ โทษนะคะ อ๋ออ๋อคนเยอะจังเลย
นี่ฉันนั่งฉันก็เมื่อยนะ
ก็ต้องถือกล้อง
ปวดแขนค่ะ เปลี่ยนด้าน เปรี้ยวหายแล้วเปรี้ยวหาย
ใครคือใครโทษนะคะ
โอ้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  อันนี้ถ่ายแล้วอันนี้บรรยากาศเชียงคาน
เมื่อกี้ถ่ายยัง
เมื่อกี้ไม่ได้เลย
ถ่ายมาเยอะๆถ่ายไม่ได้เหรอ
ได้ได้ได้ ไอยกตู้เมื่อกี้ไม่ได้
เหรอ ดอก
เอ้ยเสื้อสวยอ่ะ
แวะไหมนะ2 โลกลับมาค่อยซื้อเนาะ
อืม เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ไม่ถ่ายคนขับเลย น้อยใจ
อยากเห็นหน้าคนขับใช่ไหม นี่คนขับ นี่นี่เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อะไร เฮ้ยคนขับ
สวยเนาะ
รักปะล่ะ
สวยเนาะ
รักปะล่ะ
ไม่บอก
รักปะล่ะ
ไม่บอก
รักปะล่ะ จะรักไม่รัก
เขิน
จะรักไม่รัก
ห้อง
รักพ่อ <laughs>
ห้อง